นับดิ เอาเอ้ยพวกวันนี้พวกหันวันนี้ใจ
ฟุก
ผู้หันดิผู้หันวันนี้ดิ
ฟุก
อย่าทำล็อกอย่าล็อก
ฟุก
ล็อก
อย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อก
หนึ่ง สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน Creeper Season 3นะครับ ก็วันนี้เราก็มีใครกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะบอบี้บ็อกทีวีนะคะแนะนำตัว
สวัสดีครับผมเป็นนักกรเช่นครับผม
อัน
สวัสดีครับผมนายเดอะวูฟ
เดี๋ยวพูด
คนใหม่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 
เดอะวูฟคนใหม่คนใหม่คนใหม่โอ้ย
สมาชิกใหม่อะ
ไปเลย
เอา
แล้วผมคุณน้องคุงนะครับผม
แล้ว
ต้อนรับน้องใหม่ต้อนรับน้องใหม่
ก็ มีใครอ่ะ
ตอนรับน้องใหม่เด้อ
ตอนรับ
เดี๋ยว
ครับน้องไมเลเซอร์ครับผม
อารีนาไอ้พวก
สวัสดีนะนี่เราเอง
น้องใหม่
โอ้โหตุ๊กกี้
อ๋อดูเขาเก็ตตี้วูเลย
ไม่บอกกันเลยไม่บอกกันเลยโอ้โหเดี๋ยวกูตบ
ดู
ฟังเวงกูยังไม่เปิดไมค์ชิบหาย
ทุกซีซั่นเลย
ฮะ
ทุกซีซั่นเลย
ฮะ
เฮ้ยได้ใช่ไหมเป็นบักกี้เว้ย
ไม่เปิดไมค์
ได้ไม่เอา
ไม่รู้ไม่รู้ ทุกอย่างทุกอย่างทำด้วยน้ำเนิบ ตัดตอนเดียวเสร็จก่อน
โอเคนะครับสำหรับ
นี่นี่นี่ทานทำไม
อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันของ 1.9.2 นะครับ
จุด
ลืมไปแล้วว่าเล่น1.2
1.9.2
ก็เหนื่อยให้สุด
9.2
ไอ้ละโนเล่น .8
1 2
โอ้
เอาซะเก่าเลยกู
หลงยุคแล้ว
ตอนแรกพี่ลืมเปิดไมค์ว่ะ
หลงยุคปะเนี่ย
หลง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 
แล้วเดี๋ยวรู้ไหมทำไม
ฮะ
กูเปิด shader
เปิด shader ด้านกัน
เดี๋ยวค่อยไปเอาออกคลิปหน้าคลิปนี้กูขอ shader ทั้งคลิป
เอ้ยเกือบ
แล้วแต่
ทำปีกมาสองอันละ
เฮ้ยนายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำตัวอัปเกรด
โอ๊ย
ทำไม
โอ๊ย
ทำทูสไตร์
โอ๊ย
โอ้ อาหารกูไปก่อนแล้วกูไปเอาอาหารก่อนแล้ว
อาหารเป็นตัวตัวด้วยนะ
อ้าวเจอเหล็กแล้วนี่หว่า
โอ้โห
โอ้
โอ้โหเจอเหล็กแล้ว
ไวจังวะ
หินสักก้อนยังไม่ได้ตอนนี้
ไม่ คือไม่10 นาทีแล้วเจอ diamond เลยเหรอ
นั่นก็เกินไป
ก็ไม่แน่นะ
แรงก็ hardcore
ไม่แน่นะกลัว shader กูอ่อนแล้วกูไม่ไหวกูมองไม่เห็น
เฮ้ยแน่ จะแล้วมันจะใส่ทำไมล่ะครับ
มันมืดมันมืด
กูอินดี้ครับ
ก็ใช่สิ
ยินดีด้วย
I am indie I am indie
คืออันนี้คือเราจะแยกกันอยู่นะใช่ไหม
เดี๋ยวก็ถึงว่า
โอ้โหลุงตอนนี้ขอ
ถามบ้านใครบ้าง
ชิบหายสวยแล้วเชอะ
แบบเริ่มต้นก็อยู่ด้วยกันก่อนแล้วพอสักพักหนึ่งก็แยกย้าย
มาแยกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเมา
โอ้ โห โอ้โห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 
เมาอะไรเหรอ โอ
จะเปิดชัดฮอต้บาร์ไง
โอ้โหโอ้
อ๋อ
ไวจังแต่ละคน
โห โอ้โหเหล็กโอ้โหเหล็ก18อันเย็ดเค
อ๋อ อ๋อหออ๋อหอ
โอ้โห
โอ้โหฮอตท็อปปิกคุณนนท์คุง
โอ้โห
โอ้คุณจะเร็วเกินไปนะครับเกย์ไม่ใช่
What the
เดี๋ยวเดี๋ยวเจนี่มันของใคร
ปล่อย
นะ
อืม
ก็วันที่6 เมษายนราคาน้ำมันลดลงนะคะ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง เรื่องทันที
เดี๋ยวกันน้ำมันมาจากไหน
ความไว
แล้วเราถามนะว่าสมัยครอบครัวคนอื่นไปไหนกันหมด
ไม่ว่างค่ะ
ไม่มาแค่นี้ ไม่มา
ไม่ว่าง
แค่นั้นแหละจบ
ไม่มาแล้วก็ มีกันเพียงแค่ไม่กี่คนไม่เอาง่ายๆว่าไม่ถึง10
มีปัญหา
คน
เอ้ยยายอ่ะ
1 2 3เดี๋ยวพี่1 2
แล้วก็ถ้าใครถาม
สามปลาฉลามขึ้นบอก
4 5 6 จิงจกยัดไส้
ถ้าใครถา มเกี่ยวกับสมาชิกที่หายไปถ้าถามเกี่ยวกับใครขึ้นมาฉันจะแบนออกแนว
ใจเย็นใจเย็นเจ๊
ใครกล้าถือเจ๊แกกู กราบเลย
คือคิดว่าแรกอย่าเพิ่งถามก่อนเลยดีที่สุดเพราะยังมาก็ไม่ครบไง
บอก อือหือ
ว่าแต่มีใครจะถ่านบ้างหรือยังอันเนี้ย
ฮะ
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 จะถ่านหรือยังถ่านนี่จะถ่าน
ไม่เจอไม่เจอ
เออฐาน ก็รู้นี่ว่าเราเป็นคนยังไง
ฉันเจอตาแล้
ไม่เอาทาน
ไม่
วกรรม
ใช
คุณจะถ่านอ่ยู่ตรงไหนบอกฉันหน่อยสิ
อยู่ในใจเธอเสมอกรรมไม่ใช่ผิด
กำ <laughs> มาซะเสี่ยวเลย
เดี๋ยวมาใช้ไลฟ์แบบเดี๋ยวมาใช้ไลฟ์แบบพี่ซีเราเป็นกูจะต้องพึ่ง
เจงเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมเจงเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
ใจเย็น อะไร
ผัวเมียทะเลาะกันเอ้ยไม่ใช่แฟนทะเลาะกัน
โอเคเจอทานละ
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เรื่องนี้ไม่จะไม่ยุ่ง
ไหนริวไหนอ่ะ
เรื่องนี้นิวกับนายจะไม่ยุ่ง
อ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
นิวกับนายเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เรากับนายจะไม่ยุ่ง
จะมีเราและนายเสมอ
เสมอ
กำไม่ใช่ผิดที่ผิดที่ผิดแล้วผิดเวทีแล้วผิดเวที
อะไร
จากวันนี้
ไอแอมเจอถ่าน
เอามาให้ฉันหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ว่างขุดอยู่
ยังไม่มา
อยู่ตรงไหน
อยู่ไหนวะ
เออ อยู่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไหนวะ เห็น name tag ฉันไหมอะ
อยู่ตรงนี้ที่เดิม
ไม่เห็น
เลย
อยากรู้อย่างหนึ่ง
ฮะ
เหนื่อยทำเหี้ยอะไรครับตัวเอง
เดี๋ยว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ด่าตัวเองนะด่าตัวเองไม่ได้ด่าปอยด่าตัวเอง
ก็รู้นี่มีคนเหนือมีคนพูดเหนือกี่คน
สองคน
ก็ไม่รู้สินะ
ภาษาบ้านเกิดภาษาบ้านเกิด
แน่นอนนะจ้านายจ้า
โอ้โหเวนเจอแจ็คพอตสเกลตัน
ไหน วัดไหนจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นมันอินเดียเปล่าวะ
เออก็ว่าเยอะ
ก็ว่าอยู่
ไหนอะติด
ฉันเป็นคนเมืองการ
ชิป
เหนือ
อ้าวไม่ใช่คนราชบุรีเหรอ
เมืองการเมืองการเกิดเมืองการ
เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะ first blood เป็นรายแรก
เอาวันนึง
เออ
โอ้
เฮ้ยจีจี
โห
โน
first blood รายแรกแตก
โอ้
Achievement โอ achievement เยโด achievement เหล็กเว้ย
นนท์เพิ่งรู้นะนนท์พยากรณ์อากาศได้ด้วยเอ้ยกำ
เดี๋ยว
พยากรณ์อากาศได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถูกที่มาก
สเก็ต achievement สเก็ต achievement สเก็ต achievement
เออไม่ได้หมอดูหมอดู
เวฟขอหนึ่งโอเค achievement unlock
เฮ้ สเก็ตได้แล้วสองคน
โอ้ยพยากรณ์อากาศได้ดี
มันจะกลางคืนแล้วเนอะ
กลางคืนแล้วไม่ใช่กลางมันกลางคืนแล้วแหละ
เอาเหรอ อันนี้อยู่ในเหมืองนะ
เอ้ยจะเอ้ยลืมขอเนื้อหมูหน่อย
ฮะ
อ้าวเนื้อหมูหมดแล้วเหรอ
เปล่าเพิ่งหยิบไป
อ๋อ
ไอเราเพิ่งหยิบไป โอเค
ขอให้เสียงคุณน้องหมาด้วยนะคะ
คุณน้องหมา แกตบน้องหมา
น้องพูดเพราะๆไงคะน้องคุณน้องหมาพอสักพักนึงเราก็จะเดินไปเตะมันนะคะ
คุณน้องหมา แล้วก็จะบอกว่าถักเก็ต
และไม่ใช่อะไรครับตอนนี้มีเทริโอมาแล้ว
แล้วก็จะบอกแม่พาไป
ไอฮอน
โว้ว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 
หนูไปโรงพยาบาลหน่อยมากับทีม
ตอนหน้าฉันเลยนะพี่นนท์
เสียงดังสนั่นเดือดดาลเรื่องท่าสุดอาจจะทีจำไม่ใช่
ก็ไปที่อย่ารบแล้วก็เต็มที่
เฮ้
นี่
ไม่มีช้างขี่อะไรจับตะกแตน
ไอ้จับตะกแตน
เฮ้
อยู่ข้านั้นเปรียวหน่าคิดถึงยอดรักที่งามวิไล
งาวิไล
เฮ้
ข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาส
มาสาว
เออ แม่นาผัดไอพี่นา
า เอาดาวมาขัด
ขัด
แม่นาผัด
เฮ้
เฮ้
ขนม
เฮ้ยอู้นายแกเป็นล้านบอกเลย
ทำเตียงเฮ้
ทำเตียงไปทำเตียงทำเตียง
ยทำเตียง ทำเตียงก่อนทำเตียง
เฮ้ยเอาเหล็กมาตัดขนแกะเอาเหล็กมาตัดขนแกะ
เออว่ะไป
เฮ้ย
ฮะ
เจอทองแล้วอ่ะ
โอ้โห้
โอ ขุดทองเลยจ้ะ
โอ้เจ้ไว้ไว
ก็อาจจะดูสว่างนิด
พี่นนท์ทำที่ตัดขนแกะยังโอ้โห
ทำแล้วทำแล้ว
ทำโลกแล้วเหรอ
โอ้ยขออภัยเสียงอึ่งอ่าง
ก็มันทำง่าย อยากคังคกง่ายกว่ามั้ง
<laughs> เสียงอึงอ่าง แน่ใจเลยเสียงอึงอ่าง
กบลสนณตอนนี้ frame rate ที่อัดอยู่มันตกอยู่ที่30
เวฟอยู่สักเวฟอยู่400
มันตกอยู่ที่30แต่แม่งลื่นเนี่ยลื่นหัวแตก
พี่นนท์ตีให้อย่างครั้งนั้นน่ะ
ฮะ
ของพี่90
อะไรอ่ะ
อ๋อตีสไปเดอร์แมน
อ๋อของปอยเหรอของปอยเท่าไหร่วะ
เอ้า
ไม่รู้พออัดไว้ที่30
ของปอย60
เอ้ยใจเย็นหน่อย
อ๋อ
พอเราอัดไว้ที่ 30แล้วนะ
อย่าฆ่านะอย่าฆ่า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 นะนาย
โว้ โว้ กดแท็บแล้วดูเลือดด้วย
Holy shit man
ป้า น่ะท้าไอ้ Monster Hunter ไม่ได้เลย
โอ้โห ทำไม เลือด
อ่ะเหรอ
แต่ละคนนี่แบบว่า
ดูพี่นนท์ดูพี่นนท์แกดูพี่นนท์แก
ฮะ
แมปไม่
พี่นนท์แกกำลังบูอยู่
first blood โอเค Monster Hunter วิ่ง
มัน
วิ่ง
เดอวิ่ง
วิ่ง
วิ่ง กันเลยนะกด Tab แล้วคุณจะรู้
โอ้โห อุ้ยเจอลาพีช
ลาเป็ด
ลาเป็ด
ยักษ์เป็ด
อุ้ยเจอเลสโตนเอ้ยจริงนะไม่ได้พูดเล่น
ไอ้ยอลิ
ไปเจอไดมอนด์เลยล่ะลูก
มี่เขาไปไหนซะแล้วล่ะ
ไผ่ก็ได้ตบข้างหลังให้หน่อย ตบตัวข้างหลังให้หน่อย
อลิมี่
ตายรอบสอง
อ้าว
รอบสอง เดี๋ยวนะ
อะไรกันตรงนี้
ข้ายังไม่ตายเว้ย
ยังไม่ตายจนต้องหายใจ
แต่ละคนนี่ทำไมหลง
จะไม่เห็นนายเข้ามาเลยอ๋อนี่ไง
โอ้โห
ประสบการณ์เยอะเว้ยไม่ตายง่ายๆหรอก
โอ้โห
ไม่นายเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
ขอให้ตายขอให้ตกตายขอให้ตกตาย
แม่งโคตรแช่งเลย
เดี๋ยวขอเทสกัน
ตกลาวาตายขึ้นมานี่เอาไงนี่
นายจุดขึ้นไหมนายจุดขึ้นไหม
อีปี
จุดขึ้นจุดขึ้นจุดขึ้นอยู่
โอเคเราก็ขึ้นเห็นอยู่
เอาไงดีกับสปาซอมบี้เอาไงเอา
เก็บสิครับ
บอกได้เลยไม่ไปทางนู้นแล้ว
เก็บไว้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 
เก็บไว้แล้ว
ไอเดี๋ยวบอกพิกัด
มือไว้เราไปด้วยกัน
เดี๋ยวบอกพิกัด
ไปด้วยกัน
บอกพิกัด
อู้ชิดแม่งเฉียวหัว
อู้ชิดหนึ่ง
พิกัดสปาซอมบี้อ่ะ
เอ้ยเจอลาบเป็ด ไม่เจอลาพิลาซูรี่แล้ว
อ่าฮะรับ
แล้วคือเอาง่ายๆนะปอยอยู่ตรงนั้นแหละถ้าจะมาหา ก็ตามนั้น
ปออยู่เรา28ใช่ปะแล้วอยู่รอบที่ไรวะ
ก็ไม่ค่อยไกลนะ <laughs>
ก็ไม่ค่อยไกลเลยนะ
อุ้ย
ก็ไม่ค่อย นะ
อุ้ยขอโทษ
โอ้ โห
ใครว่าผมเป็นคนเถื่อนไม่ใช่นะครับจำเอาไว้
จำเอาไว้พระแม่เนี่ยแหละคนเถื่อน
โอ้โห
โอ้โห
พี่น้อยพี่น้อยชื่อ
กูจะตายแล้ว
ด่า
เยี่ยม
เฮ้
จีครับ
จีจีกูยังไม่ตายกับฟลุกยังไม่ตายกับฟลุก
ไอ้พวกนี้
น่าจะมีเดทเขาเนาะ
มันแช่งแล้วมันก็ตายจริงๆอ่ะ
เออไม่ดีกว่ามั้ง
มันแช่งก็ตายจริง
อย่าดีกว่า
โอ้โห
-28 34โอ้โห
เสียงดังฟังชัดมาก
เสียง
พี่นนท์ตายของตกใช่ไหมพี่นนท์
Yes sir
โอเค
อ๋อครับ
ของเรียน
-28
ใคร
เฮ้ยเจอถ่าน
เอ็ม
เดี๋ยวต้องทีมก็ดู
โอ้ creeper บึ้ม
ตาย
ใครก็ได้ขออาหารหน่อย
อ๋อไม่มีนะครับ
อู้สเกลอู้ อุ้ยเลย
อู้เจอทองอู้เจอเลวิน
กลับ
โอ้
อู้ creeper อีกแล้ว
โอ้ แม่งไม่มีอาหารเลย
เฮ้ยเจอเลวิน ใหญ่ใหญ่
8 28แล้วก็112ทาง
อู้หูใหญ่ใหญ่
โอ้พูดทีนี่คิดเลย
นี้
คิดอะไร
ก็ไม่มันก็ไม่ได้หยาบมากนะ
แต่เราแต่แรกๆอ่ะแต่หลังๆนี่
แต่เมื่อกี้เกือบหยาบแต่เมื่อกี้เกือบหยาบ
เชี่ย
แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ฮิฮิฮิ
เฮ้ยเจอของแล้วแต่
เออ
กูจะตายแล้ว
ก็ตายรอบตายกลับ
ตอนนี้ไม่ค่อยอยากลงเหมืองเท่าไหร่อ่ะ
ตายกลับบ้านเลย
อ้าวคาทิปเปอร์
โอเคเปอร์
คาร์เปอร์
โอ้โหแล้วพร้อมกันด้วยนะสองคนนี้อ้าวจะสเปา สเกเลตัน
โอ้โห
นั่นแหละของดี
ไอยเดี๋ยวเมื่อกี้ใคร
thank you เว็บ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครกินวะ
ใครกรีดวะ
เมื่อกี้ใครกรีดใครกรีด
เมื่อกี้เหมือนมีคนกรีดวะ
โอ้โห
มีคนกรีดสารภาพมาซะดี
กี่ข้อหาอะไรลูก
สเกลิตันไงคะ
โอ้ APCC 4
โอ
โอ้ย้
สี่สี่
เอฟเซ็กซี่สี่
อะไรจะเรื่องอยู่ไหน
อ๋อ
พอ
น้ำลายเต็มใหม่แล้ว
โอ้โห
แมนเน่า
เฮ้ยของเต็มเฮ้ยได้
โอ้โห
ได้เอามาได้เอามาได้เอามา
เวฟเวฟเวฟปุ๊บ
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวไม่ต้อง
โอ้
golden นะ golden คือ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เวฟโยมาเวฟเวฟโยมา
โอ้โห
ไม่ใช่ USC
เวฟโยมาไอคิเมน
เอ้ยเดี๋ยวขอมั่งเดี๋ยวขอมั่งเก็บมาให้ด้วยเก็บมาให้ด้วย
เอ้ย เอาอาชีพไม่ขึ้น
เวฟต้องใช้เวฟต้องกด Q โยนไง
อ๋อ
กดคิวโยน
กด
โยนออก
ก็กด
คิวโยน
จากมือ
คิวแล้วเมื่อกี้ เอ้ยนายเอาขึ้น
เฮ้ เฮ้ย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 ข้างหลังมันลาวา
กลัวอะไรมีน้ำ
เออก็นั่นแหละตัวกลัวเลย
ตัวกลัวเลย
ว้าย
เฮ้ยนายคนดีเพื่อนแถวนี้มีเพื่อนแถวนี้มี
ก็สังเกตนะคะดู หลอด เลือดเรานะคะ
โอ้ว้าว
โอ้นะจ๊ะนะจ๊ะ
เลือดเรานี่แบบว่ามันช่างเยี่ยมไป
โอ้ว้าว
อีปิก
เลย เยี่ยมที่สุดเลย
อีปิก
อี
อีพิกที่สุด
อีปิก
อีปิกอี
และเลือดก็จะรีเจนด้วยความรวดเร็วนั่นแหละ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 
เวฟ เวฟ
โอ้โหฟุ
ขุดทองหน่อย
คือกล้ามเนื้ออี
กกลับมาด้วยการ full iron
มาขุดทองให้หน่อย
ทองเลย กูทอง
มาขุดทองให้หน่อย
ฟุกกลับมาพร้อม
นี่หันตูดเลย
full iron
นาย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 
ฮะ ฟูแล้วเหรอ
ใน
นายมีเหล็ก
ตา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 
ใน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 
โถ
ได้เดี๋ยวฟูมั่งเอาเปล่า
โถ
บัวตาย
กลัวตาย
เฮ้ยนี่แข่งกันฟูเหรอวะ
เออ
สักพัก
ไม่ใช่ USC นะ
ก็จะเป็นเหมือนใน ในเอ็กวอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของเซฟิคราฟ
มึงจะแข่งอยู่เอสซีกันหรือไง
ขออภัยเสียงอ่าง
ไม่จบละนาย
ไอ้มาจริงๆอ่ะ
โคข้างบ้าน
ไอเด็กของจริง
ลมแม่งตีขึ้น
พอดีมันเสียงข้างข้างบ้าน
กูเจอไดมอนด์กูพอใจแล้ว พาแรกมาแล้วเริ่มไปกี่นาทีเนี่ย26 นาที
อืมอืมอืม
โอ้26 นาที เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาทีหลังแล้วกันนะ
นี่กูลงรวดเดียว
ไม่ลงเลยเดี๋ยวไม่มีคลิปลง เพราะไม่ใช่เป็นคนสายดองคลิปไง
ออกไปก็คงจะรู้ก็รู้กันอยู่ว่าเป็นโคตรสายดองคลิปเลย ดองแม่ง 10 คลิป
โอ้พระ แม่สายดอง
ดองอะไรดองยาดองเหล้า
อนามว่าอะไรเกี่ยว
ว่าแล้ว
ลองเล่าเว้ยอร่อยดีกำกำตกใส่
อร่อยด้วย ลุงกินลุงก็ลุงกินบ่อย
เอาแล้ว 285ป่ะเออไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้ยเหี้ยไหม
มัน 285 แรงเกิน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยใครก็ได้ช่วยกูหน่อยใครก็ได้ช่วยกูช่วยหน่อยช่วยกูหน่อย
เราถึงดีวะ
ใจเย็นต้องของชาวบ้านธรรมดา
ช่วยให้ ได้ไดมอนด์
ลีนไงลีน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะจะตายจริงจะตายจริงจะตายจริง
เดี๋ยวมาคุยเลยกันเนี่ย
โอ้ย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 
นะเว็บอยู่นะ
โอ้ยเลือดดูเลือดดูเลือดดูเลือดเลือดสอง
ช่วยทำไม
อือหือ
หัวใจ
ครับและรีขึ้นมาอย่างเร็ว
กินอาหารก็เรียบร้อย กลัวตายตอนเนี้ย
อุตส่าห์จะไม่รับประแดกอาหารนะ
เฮ้ยถ้ากินเหล้าให้กินทุเรียนตามไม่อร่อย
โอ้โห
จะดีเหรอ
ฮะ เดี๋ยวท้องเสียไม่ใช่เหรอเอ้ยหรือเปล่าวะ
จะดีเหรอ ลุงมาต้องอย่างนี้ดีกว่า ต้องกินเหล้าแล้วก็
อะไร
เอ็มร้อย
เต็มร้อย
ต้องเอ็มร้อยซัดไปสักขวด
โอ้โห ค้างเลย อู้สเกลเอะ
ไม่เป็นไรหรอกกลุ่มที่ดูส่วนมากแม่งเด็กช่าง
สเกล อู้สเกลแอะ
อันนี้เรื่องจริงกลุ่มที่ดูส่วนมากเป็นเด็กช่างหรือเปล่าวะ
<laughs>
หรือเปล่า
หรือเปล่ามาด้วยนะ
หรือเปล่าด้วย
ไม่ไงพวกมันดูจริงหรือเปล่า
นายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนหัวเว็บอะ
แล้วไม่ทำอะไรบนหัว
แป๊บนึงนะขอไป
เดี๋ยวไม่ใช่บนหัวนี่หว่า
สเกล
แล้วเว็บอยู่ไหน
อยู่ละก็อยู่ที่เดิมไอ้ตรงที่ขุดเพชรน่ะ
อ๋อก็อยู่ตรงนั้นอะ อ๋อเห็นแล้ว อยู่ตรงฟาไอฟาร์ม
ป่า
ไม่ใช่ฟาร์มไม่ใช่ฟาร์ม
ตอนนี้ก็ขอสร้างบ้านอยู่ใน
ไอตรง spawn มอนอะ
อ๋อ
ถ้ำก็แล้วกันมันง่ายดี
เราจบคลิปกันตอนกี่นาทีดีอะ
อื
สัก 30พอดีเลยไหม
ม
เปิด season มันไม่ก็เจอไพ่
ก็
เจอ diamond
เจอเพจแล้วอ่ะ
ใช
เออ่
อืม
เห็นแม่บอกสัก10 นาทีหรือไม่แน่ก็
คือจะพูดเพชรกับ diamond พร้อมกันใช่ไหมอาเวฟ
สัก part หนึ่งแล้วก็เจอ diamond โหแม่งโคตรไว
นี่ไงเจอ
แต่ทางนี้อาจจะเป็น part ที่สอง ที่เจอเพราะ part ละ10 นาที แม่งตัดยังไม่มีคลิปดอง
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ
part 30 นาทีมัน
อ๋อก็ไม่มีคลิปให้ดองเหรอโหกรรม
อ๋อ โอเค
อีกอย่างคือเดี๋ยวหน้าเบื่อ
ยังจะดองคลิปอีกเหรอ
เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวคือ อัดยาวเกิน
เราทำ กล่องกันโอเคเก็บของของเต็มละ
ออกไปก็จะเปิด part ใหม่ที part 2ก็จะเป็นเดินทางไกลไปหาทำเลเหมาะๆนะคะ
โอ้ทำไม
เฮ้ยพ่อของคลิปอะ
โอ้
ตอนนี้คือเป็นบ้านชั่วคราวไปก่อนครับผม
โอ้โห
โอเคงั้นก็ขอขยายที่ทำฟาร์มในบ้านเลยแล้วกัน
ไม่โคตรเถื่อนเลย
เดี๋ยว ขอตีซอมบี้นะณจุดนี้กัน
ไม่โคตรเถื่อนเลย
ไปไม่ได้แน่ใจนะพูดคำหยาบขออภัยอย่างสูงจริง
ไปดีกว่า
โอ้คิด เขาเรียกว่าโคตรเถื่อนเลยอย่างงี้
คือลั่น
ลั่นมากอะ
สองทำปูน
ลั่นไก่
ลั่นไก่อะ โอเคได้ full iron แล้วนะคะจังหวะนี้
สโตนเฟอร์โอเค
ไอ้ฉันยังไม่ใส่ชุดเลย
เขา full iron
ทอช
แล้วกูฟูอะไรกูฟูตัวเปล่า
ยังไม่ ฟู ฟูยักษ์
ฟูยักษ์
เออว่ะทำไมไม่พูดฟูยักษ์วะ
ฟูยักษ์
ถ้าใครดูคลิปเอกวอนะจะรู้
นั่นแหละ ต้นกำเนิดฟูยักษ์
จะฟูยักษ์กว่านี้อีก
ฟูยัก
ปั๊บอยู่
ชัดเลย
ไปชัดเลย
ชัดเลย
เอามาก็ได้
ชัด
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปรวมพลกันดีกว่านะคะ
ปั๊บอยู่ เดี๋ยว
โอเคกลับไปลองพล
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
รอเช้าก่อนดีกว่าไหม
รอฉันด้วย
รอชานด้วย
รอฉันด้วย
ก็รอเช้าด้วยไหม
ไม่ต้องรอฉันก็ได้รอเพนก็ได้
ไม่ หนูไม่รอค่ะหนูไปเลยค่ะ
กูว่าแล้วมันต้องเล่น
จะไม่รอเช้าก่อน
รอเพนก็ได้
ผม
ลอง
ตอนนี้ท่านผู้ชมก็สังเกตนะคะรอบๆด้านหน้าด้านหลังนะคะมีเด็ก creeper นะคะ
มรณภาพเลยไหมล่ะ ขึ้นลงซ้ายขวา A B
creeper กับซอมบี้นะคะ
โอ้โห
part ดึกเราไม่มีอะไรทำก็ปล่อยเขาลงทำกันไป
พี่ขอไม่ออกจากบ้านแล้วกัน
<laughs>
อันนี้ไปก็บูนะคะจังหวะนี้
บูตรงไหนวะ
โอ้ย
เดิน
โอ้โหบึ้ม
นายอยู่ในฐานะที่เสียงนายทุกคน
อ้าวทุกคนอยู่ไหนกันหมด
ตอนนี้ผมก็ ขุดหินเรื่อยๆเลย
นายอยู่ในฐานะได้ยินเสียง ชื่อตามหาหน่อย
อีฟุก
ได้ยินเสียงเยอะแต่แมงหลงว่ะ
คนนั้นเขาก็ตกปลาโคตรชิว
สายชิวสายชิวก็มา
ป้าอยู่ริมตา
อยู่ริมตลิ่ง
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
แต่ใจจริงๆ
นี่
จริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
ป้าไม่ เหยื่อ
เก้าอี้
โอเคไปละ
ว้าย
เก้าอี้
อ้าวไปละ
เก้าอี้
โอเคไปก่อนนะครับ
ไปลง
โอเค
ไม่ขอเถอะ
และแล้ว
เดี๋ยวรอด้วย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 กูหาทางขึ้นไม่เจอ
เดี๋ยว เวฟอยู่ไหนอะ
กูหาทางขึ้นไม่เจอ
เวฟอยู่ไหน บอกได้เลยอยู่ตรงที่ขุดเพชรอะ
นี่กูเวลาเดี๋ยวกลับไป
เวฟไม่ต้องกลับไป
อุ้ย
กลับมาก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวได้ลง
เจ๋งอะ
เอาเอะ
เดี๋ยว อันนี้มันพาตามหาคนไงวะ
นี่ไงไม่อยู่ตรงที่คุณเพชรแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวตามมา ไม้ไผ่อะ
ว่าแต่ ทำอะไรกันในสองคนนะ
เวฟ
ก็
ครับ
ครับ
ไม่รู้สินะ
อยู่ข้างหลังครับ
ไป
และเขาก็สายขวานเหมือนเดิม
เปล่าขวานพี่นนท์ ไม่ใช่หรอกขวานพี่นนท์ยิงแกมา
<coughs> อา วุธที่แรงที่สุดใน Minecraft
ใช่
รุ่นก่อน ขวานจะเป็นอาวุธที่
แรงนะแรงนะหวานแรง
ตีรองจากดาบ แต่ตอนนี้ดาบมันรองจากขวาน
<laughs> แต่เรื่องความเร็วก็
นั่นน่ะสิ
ดาบก็
ดาบชนะขาด
ดาบก็ยังนำอยู่
ดาบเร็วกว่า
โอ้โหเว็บ
อ้าว ไปขึ้นรอพ่อตังค์
โอ้ไม่เมื่อกี้เจอตัวขาวๆ
จะตัวขาวๆถ้าตัวดำๆสูงๆนี่
ใครโดนเด็กฉันจะตบหงายท้องเลย
จะนั่นเลย
โอ้ยอันนั้นวิ่งครับ
ถ้าเจอตาขาวๆเนี่ยใส่สตรีมเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
อันนั้นคือพูดได้คำเดียว
กูออกเกม
Let the game
วิ่งเลย
I am left the game
แต่
I love the game man
ได้แต่เกมได้เลย
เจอฮีโร่บาย
อันนี้ก็อยู่ด้วยกันไปก่อนเนาะ
ตอน
33 นาทีแล้วนะอัดอะ
อยู่ด้วยกันไปก่อนอยู่ด้วยกันไปก่อน
โอ้ 33ไม่เป็นไร
ดีไหม
ก็ปิด จะปิดตรงไหนดี
ดีเว็บ
ก็ไม่รู้
เนี่ย
ขอมีเพชรไหมโยนให้หน่อย
สิ
ไม่ให้
จะทำ achievement
โอ้โหเดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวช็อตนะ
เฉาะนี่หนักนะ
เดี๋ยวช็อตนะ ว่าแต่เหล็ก
หรือจะอย่างนี้อันนี้ไหม
อยู่ไหน เดี๋ยวเหล็กอยู่ไหนวะ
โอ้
แหม
อิดแมว
โอ้เหล็กมี 3อัน
ทาริโอมา
อ้าว
สวัสดี
มาเปิด season ช้าไปไหม
และเขาก็มา
จบแล้ว
มา
มา
ปิด part พอดีเลย
เถอะมา
ก็อย่าลืมกด like subscribe คนใน
พอดีเลย
Keeper Family ด้วยนะคะ
งอนไปแล้ว
แล้วก็คนที่มาทีหลัง ใส่เป็นผีเนาะ
ไปแล้วที่
เดินแล้วค่ะรักเขาก็
ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวก็ถ่าย part 2ต่อไงแหมก็เข้ามาดิ
ที่
เอาวันอีก
ได้แล้วแป๊บนึง
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไม่
อะไรช่อง
น่าจะเป็น
อะไรๆด้วย
กด เวลาจะกดนะครับให้กด2รอบนะครับอย่ากด3
กดรอบเดียวก็พอแล้ว
เราเดียวพอ
2รอบเถอะ
กดรอบเดียวก็พอ
ฮอนเลือกฮอนให้งั้นกดฮอนกดฮอนคนเดียวสองรอบส่วนที่เหลือกด3รอบ
อ่ะฮอนถ้า งั้นเราก็ไปกดchannel ของฮอนนะคะสัก2รอบนะคะ ไอ้ตีกูทำไม
เอาขอ
มันจะตีกันแล้ว
เฮ้ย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 
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะไว้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปครับผม
ขออาหารหน่อย
บาย
ไปหยุดหยุด
โอเคจะถ่ายเลยไหม
หยุดแล้ว
part 2